เอาไขควงมาตัว ปุ่ม
รถ อีซูซุนะครับ หลังซ่อมแอร์ กลางแดดตอนนี้ สามสิบแปด องศานะฮะ ในรถเย็นได้ เจ็ดจุดเจ็ด High Pressure สองร้อย นะฮะ ระบบทำงานได้ตามปกติ เดือนหน้าเจอนะครับ จะได้ขึ้นมาเนาะ โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ สี่ล้อ แอร์เย็นนะครับ เจ็ดองศา วัดข้างนอกเมื่อกี้นะฮะ ก็ในรถก็รายงานอุณหภูมิไว้ เจ็ด องศา เข้ามาในรถก็ เจ็ด องศา พัดลม speed สามนะฮะ ในรถเย็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะฮะ ลมแรง รถเข้าตรวจเช็คซ่อมแอร์ตอนเลขไมล์ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ความร้อน ระบบเครื่องยนต์ปกตินะฮะ ตรวจเช็คมอเตอร์นะฮะ ก็ มอเตอร์เริ่มเสื่อมๆนะตัวนี้เริ่มเสื่อมๆ คุณภาพ